หลานสาวอายุ แปด ขวบ
อืม
แอบเล่นเลียนแบบการร่วมเพศกับลูกสาวของตัวเองซึ่งลูกสาวอายุแค่
อือฮึ
สอง ขวบค่ะ
ครับ
โดยปะติดปะต่อเรื่องจากที่ลูกพูดแล้วก็ท่าทางที่ลูกทำให้ดูนะคะ
อืม
ก็อยากจะขอคำปรึกษาจากคุณหมอว่าจะอธิบายให้หลานเข้าใจได้ยังไง และจะสอนลูกสาวอย่างไรดี
เด็กวัยแปดขวบเนี่ยเขามีการคิดถึงเรื่องนี้ยังครับ
โดยธรรมชาติแล้วส่วนใหญ่ยัง ส่วนใหญ่มักจะ
ยัง
สิบ ขวบขึ้นไป
อืม
สิบขวบขึ้นไปสำหรับผู้หญิงก็ยังเป็นเรื่องของ
ค่ะ
เอ่อ ชอบดารา ชอบคนหล่อๆ
ค่ะ
ชอบคนหน้าตาดีแปด
อืมอืมอืม
ขวบนี้ยังจิตใจบริสุทธิ์มาก
งั้นนี่ไม่น่าจะถูกไหมครับนี่อาจจะคุณแม่เข้าใจผิดไปเองแบบไปประติดประต่อคำพุ่งคำพูดแล้วก็
ค่ะ
เอ่อ ผมเชื่อว่าเด็กเล่าด้วยความรู้สึกบริสุทธิ์ใจ แล้วก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องผิดปกติ
ค่ะ
ครับ
อะไร
ค่ะ
ครับ
ถ้าเจอลูกกำลังทำอย่างนี้ ให้หันเหความสนใจไปทำอย่างอื่นแทนครับ
ค่ะ
แต่ไม่ใช่ว่าไปไม่ได้นะอย่างนี้ผิด
ค่ะ
หรือไปตีไปว่าไปด่าอะไรเนี่ย
ถูกไหมครับ
เด็กก็งงไม่เข้าใจ
มันยิ่งไม่ต้องไปให้มันเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกับเป็น
ค่ะ
ครับ
ธรรมชาติดึงความเบี่ยงเบนความสนใจออกไป
อืม ถูกต้องครับ
ค่ะจำเป็นจะต้องคุยเรื่องเพศกับเด็ก
ครับ
ไม่จำเป็นไม่
ในวัยนี้ไหมคะ
เมื่อไหร่เริ่มที่จะคุยเรื่องเรื่องเพศได้สักที
ก็พอก่อนที่เขาจะมีประจำเดือนครับ สอนว่า
ค่ะ
อ่า เปรียบ อาจจะเปรียบเทียบก็ได้ครับว่า อ่า เนี่ย เอ่อ รุ่นพี่คนนั้นเขาอายุ สิบสอง แล้วว่าให้เป็น สิบสาม แล้ว เห็นไหมเขาเริ่มเป็นสาวแล้ว เขามีหน้าอก
ค่ะ
มีเต้านมแล้วเขามีประจำเดือนแล้ว
อืม
เดี๋ยวอีกไม่กี่ปี เดี๋ยวลูกข้างหน้าเนี่ย ลูกก็จะเป็นแบบพี่คนนี้
อืม
ค่ะ
อ่า ลูกจะต้องเตรียมตัว ลูกจะต้องพบอะไรบ้าง
อืมค่ะเตรียมความพร้อมเอาไว้
เตรียมเอาไว้ก่อน
ถูกต้อง
นะคะ
จะเด็กจะได้ไม่ต้องตกใจเวลาที่มีประจำเดือนครั้งแรก
ค่ะ
ครับ
โอ้
โอ้ดีฮะ
จริงๆฟังดูแล้วเป็นเรื่องที่คุยง่ายๆสบายๆในชีวิตประจำวัน
ครับ
ครับ
ก็สามารถเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับการสอนในเรื่องของความยับยั้งชั่งใจทางด้านนี้ด้วย
ถูกต้อง
อืม
ค่ะ
ครับขอให้
ดีจังเลยค่ะ
ขอให้รู้สึกว่าเรื่องเพศเป็นเรื่องปกติเหมือนที่เรากินข้าว
ค่ะ
เพียงแต่ว่ามันก็เหมือนกับการที่เราปัสสาวะเข้าส้วม
ครับ
เราก็คงไม่ไป
ค่ะ
เอ่อ ไปฉี่ในที่สาธารณะให้คนอื่นเห็น
ครับ อืม
มันเป็นเรื่องลับหูลับตา
ครับละเอียดอ่อนนะคุณหมอนะ
ค่ะ
ครับ
แต่ก็ได้ข้อคิดดีๆจากคุณหมอโอของเราเยอะเลยนะครับ
ครับ เลี้ยง
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้
ลูกไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ท้าทายและน่าสนุกครับ
ค่ะแหม
อืม
สุดยอดเลยค่ะ